เดี๋ยวจะพาชมสวนนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็กล้วยครับเที่ยวก้อนเนี่ยผมหักปีไปนะครับนี่ เขากำลังออกหลาย ตัดหญ้าไว้เที่ยวก้อนก็ อืม มึงบักลีนฟ้ากะ ถือฝนมันก็งามครับ นี่กล้วย นี่ กำลังออกปีแล้วครับนี่กำลังออกนะครับต้น ต้นนี้กำลังออกครับหลายเครือ <laughs> นี่แหละพี่น้อง โอ้ยพอได้กินอยู่ครับ เฮ็ดไว้ก็นี่แหละครับ กินในหัวในสวนอ้าวนั่นพี่น้องเอ้ย อีตะเวนออกมาแล้ว นั่น บ้านเห็นแสงแล้วครับเห็นแสงแล้ว หมู่บ้านนี่ห้ำอยู่มัดมือ นะครับ บรรยากาศรอบๆสวนนะครับ ต้นกล้วยต้นไม้ถือ ฝนก็ สดชื่นนะครับเนาะ แดดออกแล้วครับ <laughs> แดดออกแล้ววันนี้แดดออกแล้ว นี่ครับเนี่ยออกเครืออีกแล้ว หัวปี นี่เพิ่นอยู่นี่แหละครับ เพราะท่านได้หักดอกมันยังว่าท่านได้สุดปานใดนะครับ ข้าวก็งามนะครับ ข้าวน้ำหอม นี่บรรยากาศ รอบๆสวนเราพี่น้องเนาะ เมืองทิวแก้วมังกรผมเมืองแก้วมังกรก่อน บ่ได้มาหุ่นใหญ่เพิ่นเมื่อยหลายครับนี่ ติดอยู่ครับพี่น้องนี่ ติดแล้วครับติดแล้วนะแก้วมังกรผมติดแล้ว นี่ครับแก้วมังกร นี่ครับทิวแก้วมังกรผม เมืองบักมีต้นนี้ก็งาม โอ้ยคือสิ คือสิผ่านไปแล้วล่ะครับพี่น้องเอ้ยฝน ฝนคือสิผ่านแล้ว นะครับแดดออกแล้ว โชว์โชว์ มึงครับนี่ บักเขียบเพิ่งปลูกปีนี้นะครับนี่ เห็นไหมครับนี่ งามครับ นะครับได้หญ้าออกให้เพิ่นเลย ซื้นหมอกลอกแมกแหลกแล้วครับนี่ ที่ได้กินอยู่ครับพี่น้องเอ้ย นะครับเพิ่นบอกว่าเฮ็ดหยัง <laughs> ทำอะไรแล้วได้กินผลนั่นนะครับ เมืองไกลเพิ่นก็ออกมาหาอยู่หากินนะครับ เฮ็ดหยังก็ว่าได้หรอกครับเอาหยังมาปกไว้ว่าได้เพิ่นเคลียร์ออกหมดไก่ก็ได้นะ ไก่ข้างๆบ้านนะ อันนี้มันจะเป็นโน่นนะครับเนี่ย เนี่ย ข้าวเดียว ฝนตกมา น้ำก็ขังอยู่แต่ว่าขังบ่โดนหรอกครับ ซึมลงรางหมดนะครับ เบิ่งแล้วก็สดชื่นดีเนาะพี่น้องเนาะนะครับ นี่แหละ บรรยากาศรอบๆสวนผม นะครับ นี่หลังจากฝนตกผ่านไปแล้วนะครับ ผมก็ได้มาปลูกนี่ ปลูกต้นต้นประดู่แน่ครับแล้วก็ต้นตะเคียน นี่ครับคนมาต้นตะเคียน อันนี้ อันนี้ต้นยางครับปลูกได้ปีสองปีแล้วได้ซ้ำนี่แหละครับมันแรงนะครับ แต่คนที่ทนแรงนะถ้าได้ติดจังสีแล้วว่ามีตายครับเพราะคนเป็นไม้ป่าครับนี่ต้นยางปลูกเป็นทิวไว้ จะได้ลมเงาทิศ ตะวันตกนะครับเวลาแดดบ่ายๆมา สิได้ทิ้งห่มนี่ครับ ใหญ่ต้นมีใหญ่แล้ว นะครับผม นี่ครับคือบรรยากาศ นะครับวันนี้แดดออกแล้ววันนี้แดดออกแล้วครับ ก็คงสิต้อง เปิดระบบฉีดน้ำไว้คือเก่านะครับ เพราะว่าแดดมันแห้งครับถ้าได้แดดละแดดเอาจน บ่พอสองมือแล้วแผ่นดินแห้งเลยครับพี่น้อง นะครับ ครับพี่น้องเนาะ แค่นี้แหละครับสวัสดีครับ ขอบคุณติดตามด้วยครับเด้อ เนี่ยครับชีวิตแบบพอเพียงครับ